พี่น้องเบิ่งทางกลับบ้านเด้อ เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งเด้อ ข่อยสิถ่ายให้เบิ่ง อู้ ลงภูมา ที่ลี่ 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 อุ้ย หมู่บอกว่าระวังกระสอบปิ้นว่าซั่นค่ะ แต่เว้าอยู่นั่นละว่าซั่น เบิ่ง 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 สุดยอดว่าทาง ชีวิตไม่สิ้นดิ้นต่อไป ม่วนค่ะ นี่แหละความสุขแบบบ้านๆ ค่ะ ความสุขแบบบ้านๆ ไม่ต้องทะเยอทะยาน แต่ขยันนะคะ บ่ขยันมื้อใดตายค่ะ ถ้ากินเป็นกอบอยู่ อยู่บ้านตาเป็นกอบอยู่ <laughs> โอ้โห เก่งคักหมู่ข่อย โอ้ย สุดยอด โอ้ <laughs> ข่อยเสียวนะ <laughs> โอ้โห วางทาง โอ้ โคตรมาราธอนเลย โอ้ มุดตะพุด ปาด ปาด ผู้ใหญ่ซุมขับวิบากเก่งๆ มาเบิ่งเด้ แข่งกันบ่หั่นแหละ อาจจะบ่สุภาพและมีกูมีมึงภาษาพ่อคุณเด้อค่ะ อย่าซากัน ไม่ให้ซานะคะ ห้ามซา
มันจะได้มีรสชาติ
เห็นไหมเนี่ย อุ้ย มาพ้อเถียงนาหน่อย เห็ดเปยวนอยู่นี่ นอนจากตื่นจังไปบ่ มาเมื่อยเถอะ
เป็นร่องน้ำเนี่ย หัวนะเจ้าหัว
หัว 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 หลบทันก็ทัน หลบไม่ทันก็ตาโปนะคะ
รอดแล้วจ้า
โอ้ สุดยอด เห็นไหมเนี่ย ถนน
ลงไหนอะ
สุดยอด
ไปแว่ปะล่ะ
แล้วแต่เขาเลี้ยงหมาไหม
มีเยอะอยู่
เหรอ เป็นตากัดไหม เพราะฉันเป็นคนกลัวหมา ป้าด มันไปหาแม่นมแล้วคือสิเงินแต่อีน้อยมาหาหน่อไม้ว่าซั่น บ้าหลาย เขาก็มีหลายลูก ลูกคุณนาย ลูกเบ้าดู ลูกสารพัดลูกนะคะ ป้าด น้ำแดงจึ่งขึ่ง เห็นบ่ บรรยากาศบ้านตุ๊กข่อย มีแต่ป่าแต่เขา เบิ่งเด้อ มาอยู่ภูกระดึงมีแต่เขานะคะ มีแต่เขาเลย ไม่มีเรา ก็เพราะมีแต่เขาไม่มีเรานี่แหละ ถึงได้กลับบ้าน เพราะมันไม่มีเราไง <laughs> เราถึงต้องมาอยู่กับเขา